สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะ นักตกปลาทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันนี้ก็พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับกับการตกปลาหมายธรรมชาติด้วยคันชิงหลิวนะครับ สำหรับหมายนี้ก็ห่างหาย ไปเกือบเดือนนะครับที่ไม่ได้มาเพราะ ช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างเยอะแล้วก็น้ำก็ขึ้นเยอะครับ สำหรับวันนี้ ก็มาดูกันอีกครั้งครับสำหรับหมายนี้ หมายที่เคยโดนปลาแก้มช้ำถล่มเราก็มาตามหาปลานิลกันครับ ก่อนๆมาก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จ พอสมควรอยู่ สำหรับวันนี้ ผลงานจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ลองมาลุ้นกันดูครับ สำหรับ หมายวันนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ก็ลองดูสภาพหมายกันครับ บรรยากาศท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ สภาพหมาย น้ำก็ ปริมาณที่ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่าครับปลานิลที่เราตามหากัน สำหรับหมายก็ค่อนข้างจะ ตกลำบากนิดนึง มีกอหญ้ามีอะไรนะครับ มาลองลุ้นกันดูเลยครับวันนี้ สำหรับการตั้งทุ่นวันนี้ก็ใช้การตั้งทุ่นแบบไม้ตายเบานะครับ หาระดับน้ำประมาณ สามข้อสีห้าข้อสีนะครับ น้ำก็น่าจะลึกประมาณเมตรกว่าๆนิดนึง ตั้งไว้ที่สองข้อสีถึง ห้าข้อสีครับถ้าใกล้เข้ามานิดนึงก็จะเป็น ห้าข้อสี ก็น่าจะได้ระยะประมาณนี้ เดี๋ยวก็ลองมาลุ้นกันครับ ก็ลองมาติดตามลุ้นกันดูครับนะนะ สภาพไหมน้ำค่อนข้างนิ่งติดฝ้านิดหน่อย ไม่รู้ว่าวันนี้ปลาเล็กจะกวนเยอะหรือเปล่านะครับ มีอาการตอกครับ ปลาก็ค่อนข้างกินไวครับ ลงไปนี่ก็ มาฉวยกันเลยไม่รู้ปลาเล็กปลาน้อยอะไร ลงไปก็ตอกเลยครับ ลากจมไปแต่ก็ไม่จมจริงนะครับ ดูอาการครับ ลากเดินครับ อ้าวปลาหมานมาต้อนรับเราแล้วครับแก้มช้ำครับ ตัวเล็กเกินไปแล้วก็ปล่อยไปนะครับ ลงไปก็ฉวยกันเลย แก้มช้ำอีกแล้ว ลากไปแล้ว โอ้แก้มช้ำเยอะ วันนี้แก้มช้ำเยอะจริง สามแต้มแล้ว แต่เราจะปล่อยนะครับ ไซส์เล็กครับ แก้มช้ำ แต้มที่สี่ เยอะมากครับไซส์นี้ กินไว้อย่างนี้จะเจอปลานิลไหมน้อ เดี๋ยวเราลองอ่อยเหยื่อไว้ข้าง หน้าไว้นิดนึงครับ ให้ปลาเล็กๆลองมาลุมตอมกัน เผื่อปลาใหญ่จะมีโอกาสเข้ามาฉวยบ้าง จะได้ผลหรือเปล่า จมอีกเหมือนกัน แก้มช้ำอีกแล้ว เดี๋ยวเราลองเก็บกันดูครับนะนะดูว่าจะได้สักกี่ตัว เราจะใส่กระชังไว้ก่อนนะครับ ใส่ไว้ตัวไหน ที่ลอดรูกระชังไปก็แสดงว่า เล็กเกินไป ปลานิลเล็กครับ ไซส์จิ๋วเลยปลานิล แก้มช้ำครับแก้มช้ำ วัดแก้มช้ำจนเพลินเลยครับวันนี้ ลงไปก็ลากจมเลย ยังไม่ติด แก้มช้ำอีกแล้ว เยอะมากเลยครับวันนี้ เจอฝูงแก้มช้ำถล่มอีกแล้ว อือหือ ลอยละลิ้วเลย ตัวเล็กตัวน้อย เกือบหนึ่งชั่วโมงครับ เจอแต่ปลาแก้มช้ำทั้งนั้นเลย ใสสวยขึ้นมาหน่อยครับตอนนี้ อีกหนึ่งแต้มไซส์เล็กครับ ไซส์เล็กมากเลย อืมลงไปก็จม ดูไซส์ครับดูไซส์ แก้มช้ำเยอะมากเลย ลงไปก็กินเลยครับ จมติดบ้างไม่ติดบ้าง ปลานิลครับปลานิลเล็กมาแล้วนินจาน้อย เล็กเกินปล่อยครับ ปล่อยไป ปลานิลตัวโตๆจะเข้ามาหรือเปล่าน้อ ดึงไปเลย แก้มช้ำเล็กอีกแล้ว ไซส์เล็กมากเลยครับ ไซส์เล็กมากเลย วันนี้แก้มช้ำเยอะมากเลยครับผม อะไรจะปานนั้นเยอะจริงๆ แก้มช้ำไซส์เล็ก สิบโมงสิบห้านาที ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ มีแต่ปลาแก้มช้ำทั้งนั้นเลยเข้ามา ปลานิลไปไหนหมดน้อ จมไป โห จมอย่างสวยเลยดูไซส์ครับ เล็กมาก ไซส์แบบนี้ทอดกรอบอย่างเดียว ปลานิลไปไหนหมด มีแต่แก้มช้ำ แก้มช้ำถล่มอีกแล้ววันนี้ วันนี้รู้สึกปลาเล็กเยอะครับ โดยเฉพาะปลาแก้มช้ำ ทุ่นจมแล้วก็วัดไม่ติด เยอะมาก เยอะจริงๆแก้มช้ำ แก้มช้ำอีกแล้ว แก้มช้ำไซส์สวยขึ้นมานิดนึง แก้มช้ำตัวนี้ไซส์สวยครับ อ้วนมาเลย สิบเอ็ดโมงครึ่ง ปลาเริ่มห่างตัวครับตอนนี้ กินนิ่มมากเลย กินเบามากเลยครับ ปลานิลครับนั่นนะ มาแล้วครับปลานิล สำเร็จจนได้ครับปลานิลครับนั่นนะ ไซส์สวยเลยครับนั่นนะ ประสบผลสำเร็จครับกินเบามากเลย ครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับวันนี้ เจอปลานิลจริงๆกินเบามากเลย ไซส์สวยครับ โอ้โหแก้มช้ำ โอ้โหลอยละลิ้วมาเลย แก้มช้ำ จมไปเลย จมเลย โอ้โหดูไซส์ครับดูไซส์ ไซส์สวยเลยครับเนี่ย รุ่นมินิ ใส่กระชังไว้ก็ลอดรูครับ ปล่อยเลย หลายๆตัวครับ ใส่กระชังไปแล้วลอดออกไปเยอะแยะ กะว่าจะเอาไว้ถ่ายรูปซะหน่อย ตามหาปลานิลวันนี้เจอ แต้มเดียว ไซส์สวย อีกแต้มหนึ่งไซส์เล็กเกินไปครับ วันนี้ได้ปลานิลสองตัว ตัวเล็กก็ปล่อยไป ตัวใหญ่ก็เก็บไว้ครับ สำหรับมื้อเย็นนี้ ก็กะว่าจะอยู่สักสองโมงครับ ถ้าปลาไม่เข้ายังไงก็คงจะต้องเก็บของกลับบ้านแล้วครับ ช่วงนี้ก็เที่ยงครึ่ง อีกชั่วโมงครึ่งครับ ลองลุ้นกันต่อดูครับ จมหายวับไปกับตาเลย ใสแค่นี้เองนะครับ แก้มช้ำ ปลานิลหายไปไหนหมด บ่ายโมงสิบนาทีแล้ว ลุ้นดูกันอีกครับ สัก ห้าสิบนาที ถึงสองโมง ก็เก็บของกลับบ้าน ก็ยังโชคดีอยู่ครับ ได้ปลานิลใสสวยหนึ่งแต้ม เดี๋ยวปลาแก้มช้ำตัวเล็กๆเราก็ปล่อยหมดเลยครับ คงไม่เอากลับแล้ว ลากเดินครับ ลากเดิน ลากเดินครับปลานิลครับ ลากเดินครับ ลากเดิน ไซส์เล็กนิดนึงครับ แต้มที่สองครับปลานิล ไซส์สวยอยู่ครับ กินลักษณะลากเดินครับเมื่อกี้ กินเบาครับ อืมปลานิลครับ กินเบามากเลย ปลานิลเล็กครับ กินเบาๆครับ นิ่ง กินแล้วนิ่งครับ กินเบาขยิบขยิบ ก็พอดีครับ บ่ายโมงครึ่งแล้วตอนนี้ อาหารก็เหลือนิดเดียว พอดีเลยครับ ไม่เหลืออาหารนะครับ พอจะตกได้อีก แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็เก็บของกันครับ โอ้ยตอกแรงเลยคราวนี้ จมครับ โอ้โห จมแต่ไม่ติด จมสวยมากเลยแต่ไม่ติด จมครับ จมครับแต่ไม่ติดครับ โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย เหยื่อเม็ดสุดท้ายครับนั่นนะ เดี๋ยวเราก็เก็บของ กลับบ้านกันครับ วันนี้ ปลาก็คงไม่เข้าละ ดูกินค่อนข้างห่างตัวครับ ปลาเล็กปลาอะไรก็ไม่มี กินเบาๆก็เงียบครับ กินค่อนข้างยากครับวันนี้ เตรียมเก็บของกันดีกว่า คงจะไม่กินแล้วปลา ครับสำหรับผลงานวันนี้ครับ ก็เป็นปลานิล ไซส์สวยๆเลยนะครับ ปลานิลสองแต้มนอกนั้นก็จะเป็น พวก ปลาแก้มช้ำครับเดี๋ยวเราก็ปล่อยปลาแก้มช้ำไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงจะต้องเก็บของกลับบ้านกันก่อนครับ เพราะว่าปลาไม่เข้าแล้วครับตอนนี้ นิ่งเลยครับตั้งแต่ ช่วง ช่วงประมาณ บ่ายโมงมาครับ ช่วงตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงมาถึงบ่ายสองโมงก็เงียบไปเลยเอาไว้โอกาสหน้าครับค่อยมาดูกันใหม่ เพราะช่วงนี้น้ำยังเยอะอยู่ครับ ถือว่าวัดกันเพลินๆครับกับ ปลาแก้มช้ำครับ พอได้ เพลิดเพลินไป ตั้งใจมาตามหาปลานิลครับ ก็ ถือได้ว่า สมความตั้งใจครับถึง จะได้ไม่มาก คงจะเอาไป ทำกับข้าวมื้อเย็นครับพอทอด สักสองตัวก็พอ ปลาแก้มช้ำนั้นเราก็ปล่อย เพราะยังไซส์เล็กเกินไปครับ ถ้าเอาไปก็ทอดกรอบอย่างเดียว แต่คงจะไม่หมดครับตัวเล็กเกินไปถ้าไม่เยอะด้วย ครับท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่าน ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยัง ไว้วางใจไม่ได้นะครับ ยังไงแล้วออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างครับอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ติดตามชมการตกปลาหมายธรรมชาติ กันในคลิปต่อๆไป รอบหน้าก็ ยังคาดการไม่ได้ครับ ว่าจะได้ไปหมายไหน หรืออาจจะทำคลิป เรื่องราวอื่นๆ ที่พอจะทำให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอดครับวันนี้ ครับสำหรับปลาแก้มช้ำเราก็ปล่อยไปนะครับ เก็บปลานิลไปก็พอครับ แก้มช้ำปล่อยไปเลยตัวไหน ฟื้น คืนชีพก็ กลับ ไปอยู่ที่เดิม เดี๋ยวฟื้นคงจะไปกันแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วครับ ก็ เอาปลานิล ไปทำกับข้าวมื้อเย็นกันครับวันนี้